ย้อนจุดเริ่มต้นรักโอบปรางใครจะคิดจากคู่จิ้นจะกลายเป็นคู่จริงได้ค่ะ ในรายการ Woody FM วันนี้พูดคุยอยู่กับนักแสดงและศิลปินดาราสาวปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกลค่ะ ที่จะมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ไม่ว่าจะหันไปเมื่อไหร่ก็เจอ ปรางยอมรับว่าในชีวิตอาจไม่ได้มีความสัมพันธ์หลายครั้ง มีแฟนคนเดียวและใช้ชีวิตแล้วก็เลิกรากันไป แล้ววันนี้ก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในครั้งใหม่ จริงๆความสัมพันธ์แล้วกำลังจะเริ่มต้นใหม่ในตอนนั้นมีความรู้สึกโยงโยงเหมือนกัน รู้สึกว่าเหมือนจะเหมือนเดิมไหม เพราะเรากลับมารักตัวเองใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองจนรู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้ว รู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขดีนะ แต่ไม่ได้แบบว่าชีวิตนี้ฉันจะอยู่คนเดียวก็ยังอยากมีความรัก แค่คิดว่าไม่รู้จะเจอปัญหาเดิมหรือเปล่า หรืออาจจะเจอคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆ อีกสักคนหนึ่งไหมในชีวิต เราก็อยากจะอยู่กับเขาไปนานๆ จนกระทั่งมีคนคนนี้เข้ามาในชีวิต หนูพูดกับเขาเลยว่ารู้สึกแบบนี้ก็ขอโทษเขาเหมือนกันที่เรารู้สึกแบบนี้ กลายเป็นว่าวิธีที่เราจัดการกับมันคือหนูจะพูดเลยโชคดีที่เขาก็เข้าใจ เขาก็บอกว่าอ๋อโอเค มันจะไม่เป็นแบบนั้นหรอก แต่ว่าเขาก็จะไม่สัญญา ไม่พูดอะไรแต่เราค่อยๆใช้ชีวิตกันไปค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์จากคู่จิ้นสู่คู่จริง ในตอนนั้นที่มาเป็นคู่จิ้นกันจริงๆ ก็ไม่ได้มานั่งคุยว่าโอเค ฉันจะรับงานกับเธอเพื่อสิ่งนี้นะ หรือเพื่ออะไรกันแล้วแต่ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ ในเมื่อคนชื่นชอบก็มีความสุข ในการที่เห็นเรามาออกรายการก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกัน น่ารักดี ต่อไปในอนาคตจะเป็นอะไรไม่ได้ คิดไม่ได้ด้วยซ้ำ คือมันไม่ได้มีการจีบกัน เขาไม่ได้จีบ ไม่ได้มีการคุยอะไรนอกรอบคือเรารู้จักกันที่หนูเป็นนางเอก MV และเขาก็กำลังเป็นศิลปินเหมือนกัน ก็เลยคุยกันในเรื่องของเพลง ปรึกษากันไปเรื่อยๆในฐานะเพื่อน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือคุยกันไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ